สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube ฟอร์ด by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger Raptor นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจัดจำหน่ายของเจ้า Raptor ดีเซลคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ราคาจะถูกกว่า Raptor ตัวเบนซินขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็แรงม้าแรงบิดก็จะต่างกันไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะมีอะไรมาบ้างนะคะ และแตกต่างจากเจ้าตัวเบนซิน มีอะไรแตกต่างกันไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่ตัวระบบ ขับเคลื่อนนะคะจะเหมือนกันนะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็เกียร์เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้าแบบ Electronic Shifter นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่แตกต่างจากเจ้าตัว Raptor ตัวเดิมก็คือ หนึ่ง โหมดของท่อนะคะที่หายไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวโหมดขับขี่ยังปรับโหมดการขับขี่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้แล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่านะคะว่า Raptor คันนี้มีอะไรมาบ้างนะคะ ก็ยังคงดีไซน์เป็นตัว Raptor เช่นเดิมนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบ Stop and Go นะคะ แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางการเดินรถนะคะ แล้วก็ระบบ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ดีไซน์เอกลักษณ์เช่นเคยนะคะ ตัวนี้ไฟวิ่งกลางวันเป็นแบบ แอล อี ดี เป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่ทั้งสองข้างนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุดนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ เริ่มจากตัวซุ้มล้อเลยนะคะ ตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์เดิมของตัว Raptor นะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อของเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ ส่วนล้อแม็กของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ All Terrain นะคะ ขนาดซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นยางดอกใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วก็โช้คของเขานะคะ ตัวนี้ก็นิ่มนวลเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ครีบระบายความร้อนเช่นเคยค่ะ ตัวนี้แล้วก็ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ตัวนี้แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะ บันไดข้างเช่นเคยนะคะ ขนาดใหญ่ดีไซน์เป็น Raptor เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้มือเปิดขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แล้วลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ มอง ตัว Raptor อยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินหรือเป็นตัวดีเซลนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหน่อยได้เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ฝาท้ายของเขานะคะ ตัวนี้ยังเป็นเอกลักษณ์เช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์คำว่า Raptor นะคะ แล้วก็โลโก้พร้อมกล้องส่องถอยนะคะทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง อีก หก จุดเช่นกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้ภายในจะแตกต่างจากตัวเบนซินขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวภายในของเขานะคะยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ช่องแอร์นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังตัดด้วยสีส้มเหมือนเดิมนะคะ หน้าจอตรง ด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นแบบ Electronic Shifter นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถปรับโหมดการขับได้นะคะ เบาะดีไซน์หรูแล้วก็สปอร์ตมากเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับ ปุ่มฟังก์ชันควบคุม เครื่องเสียงควบคุมทุกอย่างจะอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Raptor ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะทั่วๆไปนะคะ ที่เป็นสี่ประตูเป็นแคปหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานตอนเดียวนะคะ สนใจสามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยต้องฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ฟอร์ด by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากเจ้าตัว Raptor ดีเซลไว้ให้กับลูกค้าทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ